มันจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับ งานที่เป็นงานเรียกว่างานเชิงกลซึ่งปริมาตรควบคุมเป็นคนทำงานเนี่ยอย่างเช่น นึกถึงตัวกังหันไอน้ำอย่างเงี้ยนะครับ ตัว งานเนื่องจากปริมาตรควบคุมตัวนี้ก็คืองานเพลาที่ตัวกังหันมันหมุนไปนะครับ แต่ว่ามันจะมีงานอีกส่วนหนึ่งซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรระหว่างทางเข้ากับทางออกนะครับ สมมติเทอร์ไบน์เราเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีงานเพลาอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่ง มันเป็นงานเชิงกลที่หมุนเนี่ยตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับเป็นงานที่ ปริมาตรควบคุมเป็นคนทำนะครับ แต่ว่ามันจะมี งานอีกส่วนหนึ่งซึ่ง มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรระหว่างทางเข้า นะครับกับทางออก นะครับซึ่งงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเนี่ยก็คือ ตัว P delta V ที่ว่านี่แหละนะครับแต่ว่าตอนนี้เราสนใจค่าน้อยๆเนี่ยก็คือ ตัวงานณทางเข้าเนี่ย งานของกระแสการไหลของไอน้ำที่เข้าเนี่ย เราจะเขียนแทนด้วย PV เฉยๆนะครับ แล้วก็งานที่ทางออกจะเขียนด้วย PEVE นะครับ ทีนี้ เวลาเราให้ตัวทิศทางของงานเนี่ยเราจะมองแบบนี้ครับ ก็คือถ้างาน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรณทางออกเนี่ย เนื่องจากเราตีปริมาตรควบคุมแบบนี้ใช่ไหมระบบเราอยู่ตรงนี้ นะครับ เวลาเราดูที่ทางออกเนี่ยเราจะมองเสมือนว่าตัวระบบของเราเนี่ยทำงานก็คือเป็นตัวผลักไอน้ำออกมาข้างนอกนะครับ เวลาเราให้ทิศทางของงานณทางออกเนี่ยงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรณทางออกเนี่ยเราจะให้ทิศทางเป็นบวกนะครับเพราะว่าระบบเป็นคนทำงาน ในขณะที่ทางเข้าเนี่ย มันจะดูคล้ายๆกับว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นตัวผลักไอน้ำตัวนี้เข้ามาในระบบเป็นตัวทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราให้ทิศทางงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรณทางเข้าเนี่ย เราก็เลยให้ทิศทางเป็นลบแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรของอัตราการไหลของสารทำงานณทางเข้าทางออกเนี่ย เราจะเรียกรวมๆกันว่า flow work นะครับ เพราะฉะนั้นงานที่เราเห็นตรงนี้ มันจะประกอบด้วย2ส่วนก็คืองานของ ที่ปริมาตรควบคุมมันเป็นคนทำแล้วก็งานที่เรียกว่าเป็น flow work นะครับ ทีนี้พอเราแจกแจงเทอมทั้งหมดออกมาได้เรียบร้อยเนี่ย เราก็จับทุกอย่างเนี่ยแทนค่าเข้าไปในสมการ 6.4 ตั้งต้นเนี่ยเราจะได้สมการ 6.7 ออกมานะครับ ทีนี้ ตัว E ที่เราเห็นเนี่ยเราเคยพูดในบทที่ 5 ไปแล้วว่าตัว E ตัวนี้มันประกอบด้วยพลังงานภายใน แล้วก็พลังงานจลน์พลังงานศักย์นะครับตัว E ตัวนี้มันจะแตกเป็นพลังงานภายในนะครับ พลังงานจลน์ แล้วก็พลังงานศักย์นะครับ ซึ่งเวลาเราวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยเราจะพบว่าเราจะเจอจังหวะที่เราจะต้องรวมตัวเนี้ย เราจะเจอ2เทอมนี้คู่กันอยู่บ่อยคือ U บวก PV U บวก PV เนี่ยเราจะเจอกันบ่อยๆนะครับ นี่คือพลังงานภายในตัวมัน นี่คือพลังงานที่ เป็น flow work นะครับ เราจะเจอรูปนี้เจอกันบ่อยๆ เราก็เลยเพื่อความสะดวกครับแทนที่เราจะต้องไปเปิดตารางหาค่า U ค่า V ค่า P 3 ตัวเนี่ย เราก็เลยนิยามว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นพวกนี้3ตัวนี้เป็นคุณสมบัติทั้ง3ตัวใช่ไหมล่ะเราก็จับ รวมกัน แล้วก็กำหนดเป็นคุณสมบัติตัวใหม่ที่เราเรียกว่า enthalpy นะครับเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต้องเปิดตารางดูค่า3ตัวเราก็ดูค่าแค่ตัวเดียวได้ก็สะดวกขึ้นนะครับ แล้วคนที่ทำตารางเทอร์โมแรกๆเลยเขาก็สร้าง ตารางสำหรับตัว enthalpy ขึ้นมาให้นะครับซึ่งมันก็ทำให้การวิเคราะห์ การทำงานของระบบมันสะดวกขึ้นนะครับ ก็จริงๆที่มาที่ไปของ enthalpy เนี่ยมีอยู่แค่นี้เองนะครับก็คือ เวลาเราวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยเราเจอจังหวะที่เราจะต้อง เอา U กับ PV มารวมกันอยู่บ่อยๆนะครับเขาก็เลยกำหนด enthalpy ขึ้นมา ให้มันเท่ากับผลบวกของ3ตัวนี้นะครับแล้วก็ มันจะได้ใช้งานได้กระทัดรัดขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ ทีนี้พอเรารวมทุกอย่างเข้าด้วยกันทั้งหมดเราจัดรูปสมการใหม่ออกมาเป็นตัวนี้เนี่ย สุดท้ายเราจะจัดรูปตัวกฎข้อที่1สำหรับปริมาตรควบคุมในรูปของอัตราเนี่ยได้ตามสมการที่ 6.1 6.11 นะครับ สมการนี้ก็เป็นสมการสำคัญอีกนะครับถึงได้ไฮไลท์ตีกรอบสีเหลืองแล้วก็ไฮไลท์สีเหลืองเอาไว้นะครับ สมการนี้เป็นรูปทั่วไปนะเป็นกฎข้อที่1ในรูปทั่วไปซึ่ง <coughs> เราสามารถ เอาสมการนี้ไปจับระบบ อะไรก็ได้นะครับจะเป็นระบบปิดระบบเปิดก็ได้ จะไปจับ ระบบที่ทำงานเป็น steady state หรือว่า transient process ก็ได้นะครับ ก็ เวลาผมมอง ตัววิชาเทอร์โมเนี่ยผมจะมองว่า มันมีกรณีหลักๆเนี่ยอยู่4กรณีก็คือระบบปิดระบบเปิดนะครับระบบปิดก็จะแยกเป็น steady state กับ transient นะครับระบบเปิดก็จะแยกเป็น steady state กับ transient เหมือนกันนะครับ ระบบปิดที่เป็น steady state เนี่ยจริงๆมันก็คือวัฏจักรนั่นเองนะครับ ส่วน ผมมอง ระบบหรือว่ากระบวนการทุกอย่างเนี่ยสามารถตีเข้า4กรณีนี้ได้ทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วผมก็มองว่าในทางเทอร์โมเนี่ย มันจะมีสมการหลักของวิชาเนี่ยอยู่แค่4สมการนะครับ ตอนนี้เรารู้จัก2ละนะครับก็คือสมดุลมวลกับสมดุลพลังงาน นะครับ เดี๋ยว เรียนถัดไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้จักสมการสมดุลอันที่3ก็คือสมดุลเอนโทรปี แล้วก็สมการสมดุลอันที่4คือสมดุล exergy นะครับมันก็จะเป็น4สมการ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในทางเทอร์โมเนี่ย มันก็จะมีแค่4กรณีกับ4สมการนี้เท่านั้นเราก็จะใช้วิเคราะห์ได้ ทุกสถานการณ์นะครับ ก็ ถึงตอนนี้เนี่ยเราได้สมการ2ใน4สมการหลักของเทอร์โมละนะครับเรารู้จักละ ในสมการนี้เนี่ยให้ความหมายอะไรบ้างถ้าเราเอาตัวแนวคิดเรื่องสมการสมดุลครอบจักรวาลมาจับเนี่ย เราก็จะเห็นว่า มันก็จะมีเทอมของพลังงานเข้ากับพลังงานออกนะครับ พลังงานอยู่ๆเกิดขึ้นมีไหมไม่มีนะครับอยู่ๆพลังงานหายไปมีไหมก็ไม่มีนะครับแล้วก็จะมีพลังงานของระบบที่เปลี่ยน ถามว่าเทอมที่เป็นพลังงานเข้าเนี่ยมีอะไรบ้างก็ได้แก่2เทอมแรกครับก็คือพลังงานที่เข้ามาในรูปความร้อน กับพลังงานที่เข้ามากับตัวมวล นะครับ ส่วนพลังงานขาออกมีอะไรบ้างก็จะมีพลังงานที่ออกไปกับมวล แล้วก็พลังงานที่ออกไปในรูปของงาน นะครับ ก็จริงๆความร้อนมันก็มีทั้งเข้าทั้งออกนะครับงานก็มีทั้งเข้าทั้งออก แต่ว่าเนื่องจากเรากำหนดทิศทางหลักของความร้อนเนี่ยให้เข้าเป็นบวก ทิศทางหลักของงานให้ออกเป็นบวกเนี่ยเราก็เลยพูดรวมๆไปว่า Q หรือว่าความร้อนมันก็แทนพลังงานที่วิ่งเข้านะครับแล้วก็ W หรืองานก็แทนพลังงาน ที่วิ่งออกนะครับ ก็ให้เข้าใจแบบนี้นะครับ ก็เวลาพูดในเชิงอธิบายนะครับเราก็จะพูดว่าพลังงานเข้า ลบพลังงานออกจะต้องเท่ากับพลังงานภายในระบบที่เปลี่ยน นะครับ ก็ ในส่วน เนื้อหาพื้นฐานเลยนะครับสำหรับการวิเคราะห์กระบวนการระบบเปิดเนี่ยเราก็จะจบแค่นี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวส่วนถัดไปเนี่ยเราจะเข้า ตัวกระบวนการระบบเปิดที่เป็น steady state ก่อนนะครับแล้วถัดไปก็จะเป็นกระบวนการระบบเปิดที่เป็น transient นะครับ